สวัสดีครับ พบกับ vapor Channel นะครับ คลิปนี้เอาน้ำยาของ Baker Vape มาให้ดูกันนะครับ นั่นก็คือกลิ่นใหม่นะครับ คือกลิ่น PineappleCream หรือว่า กลิ่นครีมสับปะรดนั่นเองนะครับ เอ่อขวดนี้เป็นขวด สามสิบมิลลิลิตร นะครับ มาดูแพ็กเกจกันก่อนแล้วกันนะครับ คือรอบนี้ผมว่าเฮ้ยแปะเปลี่ยนไปครับ สังเกตนะครับ ไม่รู้จะเห็นเหมือนผมหรือเปล่านะ กล้องผมสามารถหรือเปล่า จะเห็นว่ามี texture ในการพิมพ์นะ เนี่ยมันเป็นแบบเนี่ยการสกรีน การพิมพ์ การอะไรสักอย่างหนึ่ง เออแต่ผมว่ามัน ผมว่างานละเอียดขึ้นอ่ะ เออ คือแพ็กเกจเหมือน ดูเหมือนเหมือนเดิมนะครับ เรียบง่ายเหมือนเดิมนะ นั่นก็คือ background สีขาวใช่ไหมแล้วก็ตัวหนังสือสีดำ ผมชอบมาก อะไรที่แบบ simply แบบนี้นะ ผมชอบมาก อ่ะ รายละเอียดด้านนี้นะครับ ก็จะบอกว่า พี จี สี่สิบ แล้วก็ วี จี หกสิบ นะครับ ส่วน Nic Level เนี่ย มีตั้งแต่ Nic สาม Nic สี่จุดห้า Nic หก Nic เก้า แอบกระซิบกันนิดนึงว่า บางกลิ่นอ่ะอาจจะมี Nic สิบสอง ด้วยนะครับ ยังไงต้องถามแปะเอาแล้วกันนะครับ อ่ะ โลโก้ก็โลโก้หมวกเชฟนะครับ Baker Vape นะ แล้วก็บอกกลิ่นด้านล่างนะครับ ด้านนี้ก็เป็นคำเตือนนะครับ ด้านล่างประมาณนี้นะ ด้านบนประมาณนี้ ยังไม่ได้แกะเหมือนกัน จะมาแกะนี่แหละครับ อึ๊บ อืม แตะดมแตะชิมกันก่อนนะครับ ตาม step ที่ควรจะทำนะ ไม่รู้จะมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เนื่องจากแบบไม่ได้ทำคลิป บน YouTube นี้แบบนานมากนะ ขวดนี้เป็น Nic หกนะครับ ผมชิมหน่อย อืม ตอนนี้ที่ดมนะครับ เป็นกลิ่นแบบ กลิ่นอ่อนๆนะครับ กลิ่นครีมสับปะรดอ่อนๆนะ อืม โหย ชิมแล้วอร่อยครับ อืมอืมอืม เออ จะบอกว่า เทสพวกนี้มันแล้วแต่คนนะ สำหรับผมอ่ะ เออ ผม ผมว่ากำลังดีแหละ มันมีแบบ อืม กลิ่นสับปะรด กลิ่น มี มีความเปรี้ยวอยู่นิดนึงนะครับ แล้วก็มีความหวานแบบเล็กน้อยนะ คือบางคนอาจจะ ผมว่าต้องมีคนที่ลองแล้วแบบ อาจจะเหมือนแบบไซรัปสำหรับเด็กนะ เออ ยาเด็กอ่ะ บางคนอาจจะต้องคิดแบบนั้นแน่เลยตอนชิมนะ แต่ไม่รู้นะครับ ผมว่า น้ำยา Baker Vape เนี่ย เออเป็นน้ำยาที่แบบเลือกข้างอยู่แล้ว เขาเขาหวานน้อยอ่ะ แล้วกลิ่นอ่อนอ่ะ คือแบบ มีสไตล์ที่ชัดเจนนะ ผมว่านะ คือไม่ใช่แบบ เป็นน้ำยาไทยนะครับที่ที่ผมว่าอืมโอเคเจ้าหนึ่งเลยล่ะ อ่ะมาลองดูบิวที่ใช้วันนี้ก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ผมใช้นา E นะครับ by นาหมอดนะแล้วก็ใช้ลวด เอ่อ Kanthal ยี่สิบหก เกจแกน สองจุดห้า ห้ารอบ Space Coil นิดๆนะครับ บิวสุดฮิตครับ กับสำลี บี พี Mod นะไม่ได้หยิบสำลีกล่องมาให้ดูนะครับ แต่นั่นแหละมันคือ บี พี Mod ที่ใช้กันปกติแหละสำหรับผมนะ ด้วยความที่มันใส่ง่ายดีครับ <laughs> มีอะไรที่ง่ายกว่ามีอะไรที่ง่ายกว่าพวกนี้ไหมผมผมชอบสำลีสำเร็จนะผมว่าเออมัน มันสบายดีอ่ะไม่ต้องมานั่งกะไม่ต้องมานั่งเดาอ่ะนะ เออแล้วมันแบบประหยัดเวลาดี ไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะเป็นไหมแต่คนที่แบบ เออสำหรับผมเนี่ยเบื่อที่สุดก็คือการใส่สำลีนะ อ่ะเดี๋ยวพรามสำลีหน่อยนะครับ ใช้ไฟห้าวัตต์นะครับ ไม่ขึ้นเลยจ้ะ พรามเพื่ออะไรเนี่ย อ่ะเริ่มมาหน่อยๆแล้วนะครับ เอออืม นิดๆแล้วนะครับเริ่มมานิดๆแล้วนะ โอ้ยผมลืมตั้ง white balance แน่เลย white balance อาจจะเพี้ยนๆไปนิดนึงนะครับอาจจะมีวูบวาบวูบวาบนิดนึงนะ เออ โอเคพราม อีกหน่อย อืมกลิ่น กลิ่นหอมอ่ะสำหรับผมอะนะ แล้วก็เพิ่มไฟนิดนึงนะครับ กี่วัตต์เนี่ยเดี๋ยวย่องดูหน่อยสิ สิบสี่จุดห้า วัตต์นะ เพิ่มแอบเพิ่มนิดนึงนะกด โหมดสองนะครับของ เอ เอส เอ็กซ์ นะ อืม ปอแปะปอแปะนะ คือต้องพรามครับเพราะว่า <laughs> ผมหยดโคตรเยอะเลยอีกแล้ว เออไม่พรามไม่ได้แล้วล่ะนาทีนี้นะช็อตนี้นะต้องต้องต้องมีละ โอ้โหกระเด็นโดนมือแบบป๊อปแปะป๊อปแปะเลยนะครับ อืม เออหอม อืมโอ้โหนิกพอสมควรนะเนี่ย ผมขอเพิ่มไฟ อ่ะไฟที่ผมจะใช้นะครับเดี๋ยวขอปรับนิดนึง น่าจะประมาณนี้นะครับใกล้เคียงกับ Sweet Spot ของผมนะ เอ่อผมจะใช้เปิดสุดนะครับ เนื่องจากว่าผมใช้นิกสิบสองมาเดือนกว่าๆ เออ ผมว่ากำลังเพลินแหละสำหรับนิกหกนะแล้วก็ใช้นา E เปิดสุดนะ ใช้กับ drip tip ของ Dashboard นะครับอ่ะให้ดูไฟด้วย drip tip ของ Dashboard นะตัวที่แบบแกนเป็นไทเทเนียมนะแล้วก็ ด้านนอกเป็น Delrin นะครับไฟประมาณนี้นะ อ่ะมาลองกันก่อนครับ สิ่งที่รอคอยนะอืม เป็นยังไงกันบ้าง ตื่นเต้นนะครับ กลิ่นใหม่นะ นานๆแปะจะมีกลิ่นใหม่สักที ซึ่งแบบเออผมว่าควรจะทำบ่อยๆนะ ชิมครับ อืม โอเค อีกหน่อย ลากยาวไม่ได้ครับ ใช้อะตอมแบบ เอ็ม ที แอล รูลมหนึ่งมิล กับนิกสิบสองมาเดือนกว่านะ โอ้โห เจอนาอีนิกหกเปิดสุดนี่ แน่นเหมือนกันนะ เออ ดังนั้น เอ่อ ถามหา throat hit กับผมเนี่ย ผม ผมว่า throat hit เนี่ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ อันนี้ อันนี้ต้องแล้วแต่จริตคนนะครับ ต้องบอกก่อนนะ คือถ้าคุณเป็นคนที่แบบใช้น้ำยานิกสามแน่นอนคุณมาเจอนิกหกแบบนี้ก็ผมว่าคุณก็จุกอะ แต่คนที่ใช้นิกสิบสองมาเดือนกว่าแบบผมแล้วมาลองนิกหกอะผม throat hit มีนิดนิดครับ ไม่ได้เยอะนะ ไม่ได้กระแทกเยอะนะ อืม ออกจากกระแทกมากกว่า นิกสิบสองบนรูลมหนึ่งมิลของผมด้วยซ้ำนะสำหรับ เอ่อ ต้อง ต้องเทียบกับ ขนาดของรูลมแล้วก็นิกด้วยนะ เออ มันอะตอมคนละตัวกันนะ มันเทียบจางๆกันขนาดนั้นไม่ได้นะครับ เออ แต่ว่าอิ่มครับ นิกหกของเขานี่นิกไม่หลอกลวงครับ นิก นิกจริงนะ นิกเต็ม นิกแน่นนะครับ เออ ก็ คือถ้าคุณเป็นสายมาเลหรือว่าอเมริกานี่ผมต้องเน้นเลยนะว่า คุณอาจจะจุกอะ <laughs> เออ คือนิกนี้นิกมั่นใจได้ครับว่าคุณอิ่มแน่นอนนะ สำหรับคนที่ใช้มานานนะ Baker Vape อยู่ในวงการมาก็พอสมควรนะครับ นานอ่ะ เออ แล้วก็นิกแน่นครับ แล้วก็ไม่ไม่ใช่น้ำยาที่หวานนะครับ เออ อ่ะ ให้คะแนน Throat Hit เนี่ยเต็มสิบผมให้สัก ผมว่าประมาณสี่อะสำหรับผมนะ ไม่ไม่ไม่ได้เยอะอะไร เพราะว่าแต่ reference ของผมคือตอนนี้ผมใช้อะตอม เอ็ม ที แอล กับ นิก สิบสอง อะตอมรูลมขนาดหนึ่งมิลนะครับ หยดสูบนะ อาร์ ดี เอ นะครับ ไม่ใช่ อาร์ ที เอ นะ ไม่ใช่แทงนะครับ อืม มาเดือนกว่านะ ผมให้เท่านี้นะ ส่วนความหวานเนี่ย เต็มสิบเนี่ย ผมว่าสองก็พอ เออ แต่ส่วนกลิ่นเนี่ย ผมว่า เฮ้ย มันเพลิน กลิ่นประมาณนี้คือ ครีมสับปะรด เออ คือมันไม่ใช่สับปะรดแบบ อืมสักทีเดียวอ่ะ มันมันมัน มันเป็นฟิวชั่นอีกแล้วอ่ะ มันมันมันเป็นครีมด้วยอ่ะ เออ แล้วมันก็ มันมีความมันมีความผสมจริงๆ ระหว่าง ขนมกับ ผลไม้ แต่ว่า ผมว่ามันกระเดียดไปทางขนมมากกว่า เป็นขนมกลิ่นผลไม้อ่ะ เออ ซึ่งถ้าใครชอบสับปะรด แล้วถ้าคุณไม่ได้แบบเสพติดกับ Spit Black กับความฉ่ำกับความหวานกับอะไรอย่างเงี้ยนะ ผมว่าคุณควรลองอ่ะ เออ คือถ้าคุณเสพกลิ่นนะ กลิ่นสับปะรดของเขาโอเคแหละ มันไม่ได้แบบหวือหวาแบบมัน all day อะครับ all day vape อะ ไม่ได้หวือหวาแบบ อืม คือ คือคุณต้องแยกนะครับ ระหว่างรสชาติกับกลิ่นนะ เออ อันเนี้ยกลิ่นอะคือออกแนว all day vape แต่ว่ารสชาติคือถ้าคุณเสพติดความฉ่ำความหวานแบบน้ำยากระเด็นเข้าปากอาจจะ น้ำยาเจ้านี้อาจจะไม่ใช่ไม่ใช่ทางของคุณเท่าไหร่นะ เออ แต่ ข้อดีมากๆของน้ำยา หวานน้อยเนี่ยนะ คือ ลวดคุณจะอยู่โคตรนาน <laughs> เออ คือคุณจะไม่ต้องแบบทรมานกับ เฮ้ยสำลีขาดอีกแล้วอะไรเงี้ย มันคือ โอกาสเกิดขึ้นได้เมื่อคุณ ผมว่าหมดขวดนี้ผมก็ยังใช้ต่อได้อะเออ ด้วยด้วยด้วยบิวที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ลองต่อครับ อืม เพลิน เอ่อโหยขอบคุณแปะมากๆครับสำหรับกลิ่นแบบนี้นะ ใช้งานง่ายครับ ไม่ต้องแบบคิดมากเลย อืม แต่ในความใช้งานง่ายอ่ะ ผมมั่นใจว่าแปะแบบยัดอะไรไปเยอะพอสมควรแหละ คือมันไม่ใช่แบบทื่อๆนะ คือ สามสี่ คำมาเนี่ย กลิ่นที่ได้อ่ะยังไม่ค่อยเซมเลยนะ ไม่ค่อยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันออกไปในในโทนนั้นแหละ เออ อืม คำนี้ผมได้ Spit Black มานิดๆนะ หวานน้อยจริงๆนะครับ หวานน้อยจริงๆ ซึ่งโอเคมากอ่ะ เออ เพราะผมไม่ได้แบบ ผมไม่ได้ติดฉ่ำ ไม่ได้ติดแบบแจ๊ะแจ๊ะแบบ <laughs> น้ำยากระเด็นเข้าปากเท่าไหร่แล้วอ่ะ คือพอมีน้ำยากระเด็นเข้าปากมาบ้างเนี่ย Spit Black มาบ้างเนี่ย เออ สำหรับผมมันมันยังโอเคอยู่อ่ะ เออ มันไม่ไม่ใช่แบบ หวายเลี่ยนอะไรอย่างนั้นนะ เออ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่น้ำยาที่แบบเลี่ยนอ่ะ ผมว่าคือถ้าเป็น อ่า ถ้าเป็นขนมก็เป็นขนมแบบผู้ดีผู้ดีครับ คือแบบ อืม แต่จริงๆ จริงๆ ต้องต้องแยกนะครับ คือถ้าเป็นของกินเนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะชอบแบบ ผมชอบแบบรสชาติแบบจัดๆ <laughs> คำสองคำถึงอะแต่ว่าการเวฟเนี่ยเออผมผมผมชอบอะไรแบบนี้ฮะ ผมว่ามันเพลินดีครับเออ ถามผมนี่คือผมผมอิ่มแล้วนะคือเท่านี้นี่คือแบบ ผมพอแล้วแหละแต่ว่าเพื่อการทดสอบนะครับผมก็จะ <laughs> เสียสละ อีกหน่อยครับ อืม พอลองพ่นออกจมูกก็จะอีกฟีลหนึ่งฮะอืม ก็ได้อรรถรสไปอีกแบบนะครับสำหรับ ครีมสับปะรดนี้นะครับ แปะ work ครับ มันเป็นขนมที่ไม่เลี่ยนล่ะเออมันไม่ได้แบบขนมจ๋า มันยังมีแบบ กลิ่นของสับปะรดมาด้วยใช่ไหมคือคือคุณลองนึกถึงสับปะรดนะครับสำหรับผมในสับปะรดนี่น่าจะเป็นแบบ หนึ่งใน tropical fruit นะครับคือคือมันฉ่ำมากอ่ะเออมันมีความฉ่ำมันมีความเปรี้ยวมันมีความหวาน หวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานอะไรอยู่ในนั้นนะซึ่งแบบ เออ มันโอเคฮะ แต่แต่มันเป็นมันเป็นครีมกลิ่นสับปะรดนะครับ คือนั่นแหละพอพอ blend กันอะระหว่างครีมกับสับปะรดอะมัน เออมันมันมันทำให้น่าค้นหาในระดับหนึ่งคือมันไม่ใช่แบบ <laughs> คือถ้าถ้าเป็นน้ำยาแบบมาเลสมัยก่อนที่ผมเคยใช้ใช่ไหม สับปะรดก็คือสับปะรดเลยเออแต่อันเนี้ยมันมันมีครีมด้วย กลิ่นของเอ่อความเป็นครีมเนี่ยมัน มันละมุนอะ อืม มันมันไม่ทำให้แบบสับปะรดแบบ เด่นเกินไปอะผมว่ามันมัน คือมันมาช่วยตัดตรงนั้นอะตรงตรงความแบบ เยอะไปของความเป็นผลไม้นะเออ อืม เหมือนแปะเอาสับปะรดอะมายกระดับครับ เหมือนมา เหมือนมาแปรรูปสิต้องพูดทำนองนั้น มาแปรรูปแล้วก็เพิ่มมูลค่าของของความเป็นสับปะรดอะเออ คือถ้าคุณ ไม่รู้เลยผมว่ามันควรลองอะเออสำหรับกลิ่นแบบเนี้ย ตัดเลี่ยนก็ดีนะแต่ว่าคือมันไม่ได้แบบฉีกไปเลยซะทีเดียวเหมือนแบบคุณไปผลไม้จังๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยมันยังมีมันยังมันมันยังไม่ทิ้งตัวตนของ ของความเป็นขนมอ่ะเออมันเป็นขนมก็จริงแต่มันเป็นขนมที่แบบ เป็นกลิ่นสับปะรดอ่ะเออ ผมว่ามันมันไม่แหลมเกินไปอ่ะเออต้องพูดแบบนี้ คือความเป็นสับปะรดอ่ะไม่โดดเกินไปด้วยความที่มีครีมมาด้วยอ่ะอืม เข้าใจทำนะ แปะเข้าใจทำมากครับ คือแบบ ไม่รู้ว่า ผมไม่รู้ว่า เอ่อ คนที่แบบ คิด คิดเมนูน้ำยา คิด คิดจะเอาแบบอันนู้นมาเบลนกับอันนี้ อันนู้นมาใส่กับอันนี้เนี่ย เออ คือต้อง ต้อง ต้องแบบ ต้องมีแรงบันดาลใจยังไงนะ เออ คือสำหรับผมอะมันเหมือน เออ แต่เหมือนเป็นเชฟจริงๆครับ ในการ ในการทำขนมนะ โอ้โห มือผมโดนไมค์แล้ว ไม่ได้ทำคลิปนานนะครับ จริงๆต้องบอกว่าคลิปที่แล้วที่คุณเห็นนะ ผมถ่ายตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วผมมีปัญหากับ YouTube เขานิดนึง แล้วก็ถาม ถามทางคุณ อาร์ ที เอ Madness คุณ อาร์ ที เอ Madness ก็แนะนำมา แต่ผมก็แบบ ผมก็นอยอยู่อะ เออ ผมก็กลัวว่าแบบช่องนี้มันจะโดนปิดหรือเปล่า <laughs> ผมก็เลยหนีตายไป TikTok ใช่ป่ะ เออ แต่สุดท้ายผมก็ ผมก็นึกถึงการแบบพล่ามยาวๆของผมอะ เออ ก็เลยกลับมา YouTube ดีกว่าฮะ คือสุดท้ายการทำคลิปบน TikTok ของผมไม่ ไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นะ บนสำหรับ สิบ นาทีนะ ผมว่ามัน ผมไม่สามารถโม้ได้เยอะ <laughs> ซึ่งจริงๆการโม้เยอะๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะมีคนดูสักเท่าไหร่นะ คนดูจนจบนะ น้อยมากนะครับ แต่ก็นั่นแหละ เออ ผมเสพติดการทำคลิปแบบนี้ไปแล้วนะ อืม เพลิน ผมบอกได้เลยเป็นครีมสับปะรดที่เพลิน มัน มันเบลนกันแบบ โอเคมากอะ ควรลองครับ ควร ควร สมควร สมควรลองครับ กับกลิ่นใหม่ของแปะนะครับ กลิ่นนี้นะ โอเค แล้วยังไงพบกันคลิปหน้าครับ นี่กับกลิ่นใหม่ของแปะเหมือนกันครับ นั่นก็คือกลิ่นนี้ครับ วึบ อ่า โอเค เราไว้พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ